สวัสดี นะเรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเขียน รูปร่างรูปทรงเลขาคณิต วันนี้ครูจะ มา อัด สอนให้เราเขียนการแบ่งเส้นนะแบ่งเส้นยังไงนะครับ แบ่งเส้นที่ มันมีความยาวอยู่นะครับสมมติในตรงแนวไหนก็ได้นะครับ แนวจะขนานแนวเอียงได้หมดนะครับ ได้หมดทุกอันนะ อันนี้ครูขอเป็นเส้นขนานเนาะ คราวนี้แบ่งยังไง ถ้าเส้นมันมีความยาวอยู่นะครับ มีเส้นมีความยาวอยู่ ไม่รู้ยาวเท่าไหร่ นะครับ ไม่รู้มันยาวเท่าไหร่ แต่อันนี้ถ้าเราอยากจะรู้เราก็มากดสมมติว่ากำหนดเส้นยาวทั้งหมด100เอาเส้นเอาเลขไม่ต้องลงตัวนะ เอา67อย่างนี้นะ67บอกต้องการแบ่ง4ส่วนของเส้น67เราก็ต้องเอาเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับ อาจจะต้องเขียน ว่า67หารด้วย4ได้เท่าไหร่นะครับแบ่ง4ส่วน แต่ครั้นี้ถ้าเกิดเรา เขียนแบบเราก็ใช้ วงเวียนในการแบ่งเส้น เริ่มต้นเราก็ ลากเส้นขึ้นมา1เส้นนะ มุมเท่าไหร่ก็ได้นะทำมุมเท่าไหร่ก็ได้ จะทำมุมเท่าไหร่ก็ได้ แต่โดยส่วนมากแล้วเซตของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ มี45แล้วมี30เราจะใช้30ก็ได้นะ เราลากมุม30ก็ได้ แต่ไม่จำกัดนะว่าต้องเป็นมุมเท่าไหร่ นะครับ อาจจะขีดขึ้นมาก็ได้เส้นลอยๆขึ้นมาสักเส้นหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้วงเวียนแบ่งจุดข้างบนเนี่ยนะครับ เส้นข้างบนที่เราลากเหมือนกันนะ แบ่งโดยที่เรา กลางวงเวียนให้เราขีดเส้นได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่เกินเส้นที่เราลากไว้ สมมติเราต้องการสัก4ส่วน เราก็ลากเท่าๆกันนะกูลากเท่าๆกัน กูลากมาเลยเท่าๆกัน4เส้นนะครับ4เส้น โดยที่ เส้นแรกเราจะกลาง วงเวียนเนี่ยก็อยู่ที่เราก็กางเท่าไหร่นะครับสมมติว่ากูกางไว้แค่ สัก15มิลนะครับ15มิล มันเยอะไป15มิล15มิลก็ได้โอเคเพราะไม่เกินเส้น67นะ15มิลแบ่งทั้ง4ส่วนเนาะ ต่อไปนะพอกูได้อย่างนี้เราก็มาดูวงเวียนเราก็ต้องปักอยู่ที่จุดตรงนี้ จุดที่จุดตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขียนวงเวียนกาวไปอีกนะครับ ต่อไปจากจุดนี้ นะจากจุดนี้นะ กาวไปเท่าไหร่ เมื่อกี้15ใช่ไหมเราก็ใส่ขนาดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ รัศมีของวงกลมรัศมีของวงเวียนก็คือ15เท่าเดิมนะ อันนี้คือกลางวงเวียนทำจริงๆนะ แต่ถ้าใช้โปรแกรมเนี่ยไม่ต้องมาทำแบบนี้นะครับ อันนี้คือเอาโปรแกรมมาทำให้ดูนะ แล้วก็ มันจะมีจุดตรงจุดตัดตรงนี้เนาะจุดตัดของมันที่มันเป็นตัดบนเส้นนะครับ โอเค เราก็กลางวงเวียนเหมือนเดิมนะ แบ่งออกไปอีกนะครับกลางออกไปเท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก15ใช่ไหม กลางออกไป15นะ ก็ใส่ขนาดเข้าไป 15 โอเค ครับแล้วก็กางวงเวียนอีกนะทำจุดก่อน ได้จุดละแล้วกูก็ กางออกไปเท่ากับ15อีก ไม่รู้จุดที่ตรงมาโอ้ยขนาดจุดยังไม่ตรงเลยว่ะ นะครับไม่เป็นไรลบออกได้ จะจุดใหม่นะจะจุดตรงให้มันตรงหน่อย โอเค นะครับแล้วก็กางวงเวียนออกไปเท่ากับ15นะ15โอเค15ตอนนี้เราได้แบ่งมาเป็น4ส่วนแล้ว4ส่วน1 2 3 4ต่อไปเราได้อย่างนี้เราก็ ลากเส้นนะครับจากจุดที่เราตัดตะกี้จุดสุดท้ายเนี่ยนะ จุดที่เราตัดจุดสุดท้ายเนี่ยนะลากตรงนี้นะครับ มา สัมผัส ปลายสุดของเส้นที่เราต้องการจะแบ่ง ครับแล้วก็สร้างเส้น ให้มันขนานนะให้มันขนานกับเส้นที่เราลากตะกี้ นะครับเส้นที่เราลากตะกี้ขนานเนาะเห็นไหมพอกูสร้างปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยเส้นขนานนะขนานไหมถ้าขนานก็กดนะครับ สร้างเส้นให้มันขนานนะครับจากจุดนี้ลากเส้น ชี้มันหน่อยนะครับมันก็จะมา เดี๋ยวถ้าไม่ขนานไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสั่งให้มันขนานได้อ่ะโอเคเขียนให้เราดูก่อนนะครับต้องซ้ำเส้นให้มันขนานถ้าไม่ขนานเนี่ย มันจะแบ่งช่องไม่ได้เท่ากันนะครับผมก็ทำเนี่ย เส้นมันไม่ขนานเนาะถ้าเราขนานเมื่อไหร่เราก็สั่งมันเลยบอกว่ากูเอาเส้นต้องเขียนให้ขนานนะครับกูจะบอกว่า เส้นนี้นะครับแล้วก็เส้นที่ยังไม่ขนานเส้นนี้เส้นนี้นะครับให้มัน เรียวกันอ่ะตอนนี้เส้นได้ขนานละ พอขนานแบบนี้เรามาดูอะไรต่อว่าเส้นข้างล่างที่เราแบ่งเนี่ยสมมติจากจุดนี้นะครับจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ย มันเท่ากันไหมนะเราก็ลองเอาเครื่องมือมาวัดดูนะครูก็เอาเครื่องมือมาลองวัด ดูว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับครูก็กดเข้าไป ตอนนี้ไม่มีจุดที่มันจุดตัดเราก็ต้องทำจุดที่มันตัดก่อนนะครับสมมุติมันตัดตรงนี้นะครับก็ได้จุดมานะครับ1จุด จุดตัดตรงนี้ไหมอ่ะ2จุดนะครับได้จุดตัดตรงนี้ไหม3จุดอ่ะโอเคต่อไปคุณวัดขนาดดูสิ ถ้าวัดขนาดเนี่ยมันจะมีเครื่องมืออยู่นะเดี๋ยวขอสักครู่แป๊บ เป็นรูปเครื่องมืออ๋อไม่ใช่ ไม่เป็นไร รูปเป็นรูปเครื่องมือที่เป็นเหมือนไม้บรรทัด เป็น เหมือนตลับเมตรmeasurement นี่นะ วัดดูจากตรงนี้ถึงตรงจุดนี้ เท่าไหร่เนี่ย 16.7 เนาะ เอาวัดอีกจากตรงนี้ ถึงตรงนี้เท่าไหร่ เส้นนี้ยาวทั้งหมด67นะเส้นนี้ยาวทั้งหมด67สมมติวัดเส้นยาว67จากจุดนี้ถึงจุดนี้ 16.78 เนาะ วัดใหม่ตรงนี้ ถึงตรงนี้ 16.75 มันผิดเพี้ยนผิดพลาดก็เกิดจากที่เราจุดเนาะ 16.75 เนาะ โอเคสุดท้ายตรงนี้เท่าไหร่ 16.75 ไหมนะครับก็ 16.72 ก็จะมีค่า error มันก็ขึ้นอยู่ที่เราตอนเราเขียน ใช้วงเวียนเขียนแต่อันนี้เป้าหมายเราต้องการให้เราแบ่งเส้นนี้ ออกเป็น4ส่วนโดยที่เราใช้วงเวียน กลางรัศมีเท่าๆกันแบ่งไปในเส้นที่เราขีดเส้นขึ้นมาเป็นมุมเท่าไหร่ก็ได้นะครับให้มันทำมุมกับเส้นที่เราจะแบ่งแล้วเราก็ใช้วงเวียน กลางรัศมีเท่าๆกันจะปีกี่ส่วนก็แล้วแต่แบ่งไปนะครับแล้วก็ขีดเส้นขนานลงมา จากปลายสุดที่เราแบ่งนะครับแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายของเส้นที่เราจะแบ่งนะครับจากจุด ที่เราแบ่งสุดท้ายที่เราเอากี่ช่องแล้วแต่นะครับอันนี้4เราจุดที่4นี่ลงมาจุดนี้นะครับไม่ว่าจะมีกี่ช่องแล้วแต่นะครับต้องทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยก็ลากเส้นให้มันขนานกันนะครับจากเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันขนานกันขนานกันโดยเริ่มจากจุดตรงนี้นะครับลากลงมาตัดเลยขนานกันตลอดนะครับเห็นไหมขนานทั้งหมดนะโอเค งั้นก็เอาไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันในวิธีการเขียนอย่างอื่นต่อไปครับสวัสดีครับ